สำหรับ Monopoly นะคะหลายๆคนเนี่ยในโดยเฉพาะกลุ่มนักการตลาดเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือเป็นการครอบครองตลาดนั่นเอง แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าสำหรับ Monopoly ในเชิงของ startup เนี่ยไม่ได้เป็นคำที่รู้สึกน่ากลัวขนาดนั้นนะคะ การครอบครองตลาดของกลุ่ม startup ในที่นี้เนี่ยคือการคิดค้นหรือสร้างสิ่งใหม่ๆจนกระทั่งคู่แข่งเนี่ยเขาเรียกว่าตามไม่ทันกันเลยทีเดียว คุณลักษณะที่เราเห็นได้ชัดนะคะ โดยที่Peter Thiel ผู้แต่งหนังสือ Zero to One ได้กำหนดคุณลักษณะเอาไว้นะคะ ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันว่า การที่เราจะ Monopoly ได้เนี่ยข้อที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมีเรื่องของ Proprietary Technology นั่นเอง คือการพัฒนาบริการหรือว่า Product ของเราเนี่ยโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้นะคะจนกระทั่งเติบโตแซงคู่แข่งนะคะเหนือ สิบ เท่าด้วยกัน คุณสมบัติข้อที่ สอง ค่ะ Network Effect คุณจะต้องครองตลาดโดยการที่มีลูกค้าประจำของคุณนะคะ เป็นลูกค้าที่เหนียวแน่น เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ อย่างเช่นบริการอย่างเช่น ไลน์ แอปพลิเคชันอ่าหลายๆ คนน่าจะมีการใช้อยู่นะคะ เป็นการครอบครองตลาดโดยที่มีผู้ใช้เนี่ยอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่สำคัญค่ะ คืออยากจะให้เน้นในเรื่องของการดูว่าคุณสามารถครองตลาด niche market ได้ก่อน คุณจับตลาดกลุ่มเฉพาะนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่เป็นลูกค้าที่เหนียวแน่นของคุณ ยกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดมากๆเลยก็คือ Tesla นะคะ ที่ตอนแรกเนี่ยเปิดตัวขึ้นมาจับกลุ่มลูกค้า high end ก่อนนะคะ เมื่อคุณมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ครองตลาด niche market ได้แล้วเนี่ย เมื่อคุณพร้อมที่ขยายธุรกิจออกไป นั่นแหละค่ะ อันนี้จึงเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับการทำ Monopoly นะคะ คุณสมบัติข้อที่ สาม ค่ะ เป็นเรื่องของ Economy of Scale คือการควบคุมต้นทุนนะคะที่จะเกิดขึ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในลักษณะสำคัญมาก ๆ ของธุรกิจประเภทซอฟต์แวร์นะคะ และข้อที่ สี่ ค่ะ การสร้าง branding ที่แข็งแรงนะคะ แน่นอนถึงแม้ Product จะดีแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ branding นะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ทำให้คนเนี่ยสามารถจดจำคุณในระยะยาวได้ Airbnb Uber เองนะคะหรือ Grab เองนะคะก็เป็นกลุ่มของประเภทสตาร์ทอัพที่หลาย ๆ คนเนี่ยก็จำแบรนด์ของพวกเขาได้แล้วนะคะ